เขื่อนมันจะซ่อมยังไงมันสร้างเสร็จมันซ่อมไม่ได้ไหมคะ
มันอาจจะสร้างไม่ดีหรือเปล่า <laughs> ยังไงไม่แน่ใจแต่รู้สึกแบบมันเห็นแต่ว่าทุกอย่างโครงสร้างมันเล็กๆแล้วก็มีรอยรั่วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้มันก็ถึงเวลานะคะ
ใช่ อืม ค่ะ
โลกมันเปลี่ยนนะคะอุปกรณ์เมื่อ
ใช่
สามสิบ ปี ห้าสิบ ปีที่แล้วมันก็น่าจะแบบเสื่อมไปบ้างตามกาลเวลานะคะ
อาจจะไม่แข็งแรงเท่า ใช่ อืม
เรียนอยากถามค่ะเรายังจะมีภัยพิบัติอะไรที่น่ากลัวน่ากลัวเกิดขึ้นในเมืองไทยอีกไหมคะเรียนจดจำและเรียนกลัวค่ะสึนามิเรียนกลัว
ค่ะ อืมไปอยู่ศรีลังกาก็ได้ยินแต่คำว่าสึนามิตลอดเลยค่ะ
มีเหรอคะ
เพราะว่ามันมีที่ที่หนึ่งที่แบบว่าเขาโดนกันทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะคอยเล่าให้ฟังแต่ถามว่าประเทศไทยจะโดนอีกไหมเอาเราพูดแค่สองถึงสามปีนี้
ค่ะ
เอ่อยังไม่มีการเสียชีวิตในจำนวนที่เยอะขนาดนั้น
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าก็อยากให้ระวังเรื่องนกบนฟ้า ใช่
นกบนฟ้า
อ่า
นกมันอยู่บนฟ้าทุกตัวนะเจ้าค่ะไม่มีนกใต้น้ำนะคะ
นกเล็กนกเล็ก
นกเหล็กอ๋อ อ๋อ aeroplane เครื่องบินเหรอคะ
อืม
ท่านเจ้าขา เออมันจะชนกันเหรอคะหรือมันตก
เออมันมันมีเรื่อง การขัดข้องอะค่ะการขัดข้อง ไม่รู้ว่าสีอะไร แต่เห็นขาวๆแล้วก็เป็นสีเดียว ลำใหญ่เหมือนกันไม่แน่ใจประเทศไหนแต่ว่ามันมันจะมีเหตุเรื่องของการขัดข้องอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องเครื่องบินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอืม
อ๋ออันนั้นก็ต้องระวัง
ระวังกันหน่อย
งั้นช่วงนี้ก็นั่งรถไฟดีกว่า
ค่ะ รถไฟยังชนกันเลย <laughs> กุ้มใจ
เออรถไฟก็ยังชนกันอีกนะคะท่านเจ้าค่ะท่านมีอะไรที่อยากจะเตือน
อ๋อก็
คนไทยบ้างไหมคะให้ดูแลตัวเองระมัดระวังหรือหลีกเลี่ยงอะไรเพื่อไม่ให้เกิดภัยพิบัติใหญ่โตกันนะคะ
อืม อืม โอเคอย่างแรกอย่างแรกที่ต้องเตือนคือเรื่องของการเดินทางทางน้ำนะคะสำหรับคนที่แบบไปเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เอ่อถ้าจะไปจำเป็นต้องใส่ชูชีพทุกครั้งนะคะ
อืม
อย่างที่สองก็คือหลีกเลี่ยงได้อยากให้หลีกเลี่ยง นะคะอย่างที่สามก็คือเรื่องของการเผา อย่าทำร้ายคนอื่นโดยการมักง่ายของตัวเอง
อืม
อ่ะอันเนี้ยคือสิ่งที่สำคัญเผาหญ้าบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเกิดจากอย่างนั้นแล้วมันก็กระทบมวลรวม
ไม่เผาหญ้าเผาฟาง อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ท่านมีอะไรจะแนะนำให้ผู้คนทำบุญทำทานใส่บาตรเออไปเจ็ดวัดบ้างไปอะไรบ้างเออทำบุญประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยท่านมีอะไรจะแนะนำไหมเจ้าค่ะเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ชอบเกิดอะไรขึ้นก็ทำบุญประเทศ
อืม เออ <laughs> ทำบุญประเทศแล้วก็ทำลายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขาก็ทำกันไปปล่อยเขาแต่ว่าเราเอาของเราให้ดีที่สุดพอนะคะเอาตัวเราก่อนก็คืออย่างแรกก็คือทำบุญนะคะทำบุญเน้นเป็นปฏิบัติบูชานะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เงินหายากนะคะเก็บเงินไว้นะคะไว้ทำธุรกิจไว้หากินเก็บไว้ยามลำบากนะคะใช้สวดมนต์นั่งสมาธิกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเอาดีที่สุดนะคะแล้วก็
ค่ะ ไม่ต้องลงทุน
ขอพรใช่ค่ะประหยัดที่สุดไม่ต้องลงทุนแล้วก็ได้ผลลัพธ์ดีที่สุดด้วย